โรงเรียนบ้านกวดโคกสว่าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองคายเขต1ขอนำเสนอ กระบวนการนิเทศภายใน รูปแบบการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยประยุกต์ใช้วิธีการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study ตามกระบวนการ Price Model โรงเรียนบ้านกวดโคกสว่าง เรียนบ้านกวดโคกสว่าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองคายเขต1ผู้อำนวยการ นายเทียนชัยพลรัตน์ ปีการศึกษา 2563 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 20 คน นักเรียนจำนวน 176 คน กระบวนการนิเทศภายใน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยประยุกต์ใช้วิธีการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study ตามกระบวนการ Price Model โรงเรียนบ้านกวดโคกสว่าง มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. Planning วางแผนนิเทศภายใน โดยการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อกำหนดและจัดทำแผนนิเทศภายใน และร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในปีการศึกษาที่ผ่านมา
เขียนได้แล้วก็คือ 20 คะแนนจะแบ่งเป็น2ช่วงก็คือ จะเป็นสรุปใจความกับ ย่อความค่ะย่อความกับเขียนเรื่องก็คือ
เราจะโฟกัสที่ป .6 นะคะ ก็คือที่มีปัญหาจะเป็นเรื่องภาษาและการสื่อสารนะคะ ก็คือต1
2. Reinforcing การเสริมสร้างขวัญและกำลังใจ ด้านความรู้ โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนให้ครูเข้าร่วมประชุม สัมมนา อบรม ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สนับสนุนให้ครูมีการเรียนรู้ พัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา โดยศึกษาค้นคว้าหาความรู้จากหนังสือ เอกสารต่างๆ เว็บไซต์ต่างๆ เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจ และงบประมาณในการสนับสนุนจัดหาสื่อการเรียนการสอนให้กับคณะครูโรงเรียนมาโดยตลอด 3. Informing ให้ความรู้ก่อนการนิเทศ โดยผู้บริหารสถานศึกษา ครูวิชาการ และครูที่ได้รับมอบหมายให้คำแนะนำ ชี้แจงแนวทางก่อนการนิเทศการสอนในชั้นเรียน 4. Doing การปฏิบัติการนิเทศภายใน มีขั้นตอนดังนี้ 1. Lesson Plan ครูออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning 2. Teach and Observe เป็นขั้นตอนการสอนและการสังเกตชั้นเรียน โดยมีคณะกรรมการการนิเทศภายใน ซึ่งประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครูที่รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการในการนิเทศ พร้อมด้วยศึกษานิเทศ ประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองคายเขต1เข้าร่วมสังเกตการสอนในชั้นเรียนในครั้งนี้ 3. Reflect เป็นขั้นตอนสะท้อนผลการสังเกตชั้นเรียน
ที่โอเคคือเราให้ความรู้เขาไปแล้วแล้วไปสุดท้ายไปจบด้วยโอเน็ตสักข้อสองข้ออย่างนี้น่ะทุกชั่วโมงทุกวิชาในโดยเฉพาะในกลุ่มสาระของอีฟจะไปคิดยังไง จาก ในกระบวนการของครูหน่อยที่ให้ความรู้แล้วไปจบด้วยตัวนี้เอาเรื่องตรงนี้มาแหละไม่ต้องไปติวครั้งเดียวในรอบสุดท้ายแล้วยาวๆแล้วเด็กไม่มีความรู้ โอเคอยู่นะถ้าตัวนี้ผมเข้าใจ เออ เออเออโอเค
ร่วมกับผู้อื่นได้ดีค่ะ อันนี้คือภาพอันนี้เห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบหวงข้อมูลหรืออะไรไม่ตอบเพื่อนคือแบ่งหน้าที่การทำงานชัดเจน เพราะวิทยาศาสตร์มันต้องสรุปลงในใบอันนั้น กิจกรรมด้วย อันนี้คือธรรมชาติของวิชานะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ดูจากใบงานของพี่หน่อยคือข้อ 6 สื่อสารและนำความรู้ เรื่องฉนวนไฟฟ้าไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อันนี้หนูก็งงว่าหนูต้องดูยังไง แต่พอหนูมาดูใบงานปุ๊บเนี่ย สิ่งต่างๆที่พี่หน่อยให้มาเนี่ยคือมันมีอยู่ในชีวิตประจำวันของเด็ก แล้วเด็กได้เกิดการทดลอง และโดยเฉพาะแก้วน้ำค่ะ เด็กจะเกิดมีเด็กคนนึงนะคะ ไม่มั่นใจว่าใครเขาถามเขาคุยกันว่าแก้วน้ำเนี่ยแก้วน้ำพลาสติก แก้วน้ำอะไรนะคะอลูมิเนียม
เออ
มันนำซึ่งตรงนี้ค่ะ พี่หน่อยเขาจะไม่บอกเด็กก่อน เด็กเขาจะคิดเอง แล้วหลังจากนั้นครูเขาถึงไกด์ให้เด็กเขาว่า ให้นักเรียนถ้าใครเอาแก้วน้ำต้องวงเล็บมาด้วยว่า
อืม
แก้วน้ำอะไรแล้วตัวเองเอาไว้ฝั่งไหน ซึ่งอันนี้นะคะคือ มันก็เข้าขบวนการของวิทยาศาสตร์ก็คือสังเกตก็เป็นหลัก
หอย แล้วก็ปลาจีนเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งก็คือตามหลักเด็กก็คือก็จะได้นำเสนอตรงนี้ถ้าสมมุติว่าต่อไปอันนี้คือการนำเสนอที่ ในความคิดของหนูนะคะ ก็คือถ้าพูดถึงเรื่องสายใยอาหาร ก็คือเอาโซ่ที่หนึ่งมาพูดโซ่ที่สองมาพูดโซ่ที่สามมาพูด ซึ่งสายใยอาหารนี้ประกอบไปด้วยทั้งหมด6โซ่ดังต่อไปนี้เนี่ยค่ะนี่คือวิธีการนำเสนอที่ถูกต้อง
เน้นที่ เรื่องความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมหนูว่าชั่วโมงหนึ่งดี แต่ว่าไปเพิ่มกิจกรรม แล้วก็จุดประสงค์การเรียนรู้นี้ให้มันเหลือข้อเดียว คือหาแต่ความยาวรอบรูปสามเหลี่ยม เราอาจจะเพิ่มกิจกรรมค่ะ อย่างเช่นครูติ๊ก ให้ดู วิดีทัศน์ก่อนใช่ไหมคะดูวิดีทัศน์เด็กทำความเข้าใจโอเคเด็กหาได้ แล้วทีนี้มาเป็น
โจทย์ปัญหาป่ะคะ
จากกลุ่มก่อนเป็นกลุ่มใช่ไหมคะถ้ากลุ่มนี้ก็เหมือนหินกับครูดีมถ้าเด็กได้นั่งกลุ่มจริง เด็กที่ไม่ได้สนใจอยู่ข้างหลังประมาณ 2-3 คนที่เห็นนะคะ เขาก็เหมือนกับไม่ได้มีส่วนร่วม แต่ถ้าเขาได้มานั่งเป็นกลุ่มจริงๆ เขาอาจจะได้เห็นกระบวนการเห็นคนที่เก่งกว่าคิด แล้วก็เขาถึงจะทำได้ยกตัวอย่างครูติ๊กอาจจะมีกระดาษแผ่นหนึ่งกรรไกร มาให้เขาตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมตามจินตนาการเขาเลย แล้วทุกคนจะมีส่วนร่วมหมด แล้วให้เขาวัดจริงๆ วัด3ด้านเลยค่ะ วัดจริงๆ แล้วก็ให้เขาหาเอง นี่คือการเพิ่มกิจกรรมเข้าไป โดยที่เขาได้สัมผัสทุกคนเลย ก็
ในตอนที่น้อง เอาให้ใบงานให้เด็กน่ะ ทีนี้มันมีการระบายสีใช่ไหมคะกับการเขียนโครงเรื่องน่ะคือเด็กที่เขาไม่อยากเขียนโครงเรื่องน่ะเขาจะรีบไประบายสีเลยนะดีมที่คิดว่าน่าจะทำให้เขียนโครงเรื่องให้เสร็จน่ะกันสนแล้วค่อยไประบายสีไม่งั้นเด็กคนนั้นก็จะเขียนโครงเรื่องไม่ได้เลยได้ดีม
ก็คือเหมือนว่าเรา
คือ ค่ะ
ไม่ถนัดก็จะทำระบายสีไปเลย
คือมันจะมีระบายสีเนาะผอ.
Look at the อะไรคำสั่งที่ทำในนั้นน่ะ ในนี้ สาระการเรียนรู้เขาจะให้มาแล้ว ภาษาอังกฤษเนาะ อย่าเพิ่งออกไปข้างนอก เราเอาในตัวชี้วัดดีกว่า หนูจะได้ไม่เหนื่อย
เอาใกล้ๆตัวเด็ก
หนูจะได้ไม่เหนื่อย มันก็จะบอกว่าใช้คำศัพท์อะไร Say it again พูดอีกครั้ง พวกนี้เราก็ย้ำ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 ให้เด็กเข้าใจ อันนี้ของตัวชี้วัดป.6 ข้อ 1อันนี้มันก็จะเกี่ยวกับพวกคำสั่งคำขอร้องมันจะมีให้ทั้งหมด นี่ไง เห็นไหม อันนี้ถ้าเป็นของม.1 เขาจะบอกเกี่ยวกับ direction
Direction ค่ะ direction ใช่
ที่ทาง แต่ว่าของป.6 เขาจะบอกว่าการใช้ dictionary ว่าคำศัพท์พวกนี้มีความหมายว่าอะไร ตัวนี้ แล้วก็คำแนะนำอย่างหนูสอนไปว่า อย่างโควิดอย่างนี้ ลูกๆควรล้างมือนะ ประมาณนี้คำแนะนำของเขาในช่วงโควิดเนาะสมมุติว่าโควิดประมาณนี้ อย่างมันจะมีเกี่ยวกับการเล่นเกมเล่นเกมที่มาอย่างน้อยๆคือให้เขาคำศัพท์อย่างพวก start my turn อย่างนี้เขาจะบอก your turn เนาะในนี้เขาจะบอกว่า roll the dice บอกตัวนี้ แล้วก็ count the number ตัวนี้เขาจะบอกมาหมด ในเกมของหนูแล้วมันมีคำศัพท์อะไรมาเรามาใส่ก่อนให้เด็กเราหาก่อนสุดท้ายก็finish จบเนาะอันนี้เขาจะบอกมา
ดูนะคะ หนูเริ่มดูมาตรฐาน
ค่ะ
สาระที่จริงสาระนี้ที่หนูสอนคือสาระภาษาเพื่อการสื่อสารสาระที่หนึ่งถูกไหมคะ
ค่ะ
ถูก แต่ว่าตัวมาตรฐานตอน 1.1 เนี่ย มันจะเป็นตัวตอน 1.2 ไหมลูกหนูดูดีๆสิคะ
ใช่ตัว 1.2 มีทักษะการสื่อสารทางภาษาในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารแสดงความ
มันจะเป็นตอน 1.2 นะคะ ใช่ ถ้าจะเป็นตอน 1.1 ก็คือเข้าใจและตีความเรื่องที่ฟังและอ่านจากสื่อ ประเภทต่างๆ และแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล
อ๋อค่ะ
ในอีฟนะหนูดูในเทปเป็นหนูก็ได้มีลูกมีค่ะในเทปเป็นหนูมีเปิดดูค่ะ ถ้าเป็นสาระค่ะอันนี้มาตรฐานนะคะ
ค่ะ
1.1 อันนี้ที่หนูมาเขียนคือมาตรฐาน 1.2 เราขีดออกเนาะ
อืมค่ะ
ตอนนี้หนูสอนชั่วโมงนี้เป็น 1.1 เนาะโอเคหนูเอานี้เข้ามาใส่
4. Adjust เป็นขั้นตอนครูนำแผนการจัดการเรียนรู้มาปรับปรุง 5. Retest เป็นขั้นตอนที่นำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ปรับปรุงและนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนใหม่ 5. Evaluating การวัดและประเมินผล โดยมีเครื่องมือในการนิเทศภายในดังนี้ แบบบันทึกการสะท้อนการเรียนรู้ Learning Reflection รายบุคคล และแบบบันทึกสะท้อนการเรียนรู้ Learning Reflection จากการ PLC